ไอพี่โค้ดด้านหน้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งขึ้นมา ตรงนี้พี่ออกขวาออกขวาเลยออกขวาเลย
โอเคโอเค
โอ้
อะไร
เหี้ยอะไรเนี่ย
เบอร์เนอร์นั้นมีอยู่แล้ว โอเค
พี่มาแล้วมาแล้วชิดละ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  มาส้มพี่เหลืองมาละ โดนตรงนี้ เหลืองหินเหลืองพี่
โอ้โหวง น้ำตาจะไหล
โดนไปสองสามเม็ดแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเห็นแล้ว
อยู่ไหนมาร์กด้วย
ประมาณนี้
ผม mark หินให้อยู่พี่ยิงกันเลย
มาร์คน้ำเงิน
ยิงไปเลย
ตัวหนึ่ง
ดิกยิงข้างหน้ามาร์กเหลืองข้างหน้านั่นแหละ
ใช่พี่ใช่ผมมองไม่เห็นตัวตอนนั้น เห็นละเห็นละเห็นผมด้วย เฮ้ยระเบิดต้องไปละ
มาร์คเหลืองเหรอ
ใช่พี่เหลืองมี
อืมมาร์กเหลืองมีตัว
เหลืองหนึ่งตัว
มาร์คน้ำเงินน่าจะวิ่งลงขวา
มันอยู่นู่นแล้วไอ้ที่มันวิ่งลงไปอะ
พี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง mark เหลืองพี่ ออกมาดิ พี่เก่งระวังขวายิงพี่นะ
มันยังมีวิ่งเข้าเกาะอีกเหรอไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
อื้อหือ
เฮ้ยหืม
อ้าวหืม
อื้อหือ สัตว์ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
แป๊บนึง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 
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
อ๋อมันอยู่นู่น
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ต้นเหลืองต้นเหลืองเฮ้ยหืมแม่งแสบตา
เอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไม่ทัน
เฮ้ยหลังเข้า
อยู่นิ่งๆไหน
เฮ้ยหลังเข้าโอ้โห หลังก็ยิงหน้าก็ยิงหลบทางไหนเนี่ย
มีเสียงรถซ้อนเหรอวะ
มีพี่ด้านหลังตามมาหนึ่งคัน
อ๋อข้างหลัง
พี่ผมเพียงระเบิดข้างข้างหลังนะ ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกัน คือโดนหนึ่งนัดพี่ฤทธิ์โคตรโหดกระโดดยิง
อ้าวม้วนไปเลย
โดนหนึ่งนัด ไปเลยเรียบร้อย
สงสัยจะโดนคนขับมาแบบม้วนไปเลย
โอ้ยิงกันมันเลยนะ
ไอ้เมันเรียกอยู่นะ เออ
อื้อหือ
มีมีอีกมีอีก
มีอีกหลายตี้นะพี่หลายตี้มาก เห็นแล้วพี่
แป๊บนึงพี่แจ๊ค
พี่นิดพี่นิดถอยไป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 
น็อกพี่น็อกน็อกน็อกชุบได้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 
เข้ามาปะ
ฟูโซน
โอ้โห เฮ้ย
ทุบก่อนทุบก่อน
มีมีมีตัวมีตัว
后面包夹他。
ชิบหายทางขวาทางผม
อ้าวแจ็คแป๊บนึงพี่
กี่ตัวนะพี่
ผมเคาะให้อยู่
พี่นิดพี่นิดไปชุบก่อนพี่นิดไปชุบก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนดู สวย
ขวาสุดนะ พี่แจ๊คมียาไหมพี่
ไม่มี
เอาไปพี่ ผมมีอยู่แค่นี้แล้วพี่หมดตัว
โอเคผมครับ
พี่
พี่แจ๊คตรงนี้มียาพี่
โหแท้
ตรงกลางตรงกลางกลางนั้นมีพี่กลางนั้นมี วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวผมเสพยาพี่เฮ้ยเฮียหลัง
ไอ้ข้างหลัง
เห็นนี่พี่เห็นนี่เห็นนี่เห็นนี่
后面来了，
หมด
หืม
มีมีมีตัวมีตัวมีตัว
เฮียอะไรวะ
มีตัวมีตัวมีตัว
再绕一下，再绕一下，
อ๋อโอเคโอเค
再绕一下。
อุ้ย
นอนอยู่ไหนไวะไอ้สัตว์
ผักหินส้มพี่
ไปยิงเคาะไปนะ
เฮ้ย
โอ๊ยเฮียเอ้ย น็อกเลย
ยิงเคาะไม่ได้พี่ผมยังหามุมไม่ได้เลย มุมแม่งปิดหมดทุกมุม มันลงมาล่างแล้วพี่มันลงมันลง
ลงลง
มันลงไปนู่นแล้วลงไปนู่นแล้ว
就就
ครับ คนละทีพี่
มาแล้ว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 มาทางซ้ายแล้ว
ผมดีแล้วผมผมผมนอนอยู่พี่ผมเห็นแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย พี่นิดพี่นิดมาต่อยมาจุบผมก่อน ถอยมา
กำลังกดพี่
还有，
ผมก็ยังไม่ได้เติมยาเลย นี่ผมมีสแกมเมอร์
还有一个，还有一个，二号标。
ให้กล่าวให้กล่าว ผมพูดไม่ชัดเลย
子弹呢？
ตายแล้วอ่ะตัวล่าง
我
ตรงนี้ตายแล้วพี่ ยาเฮ้ย
ไม่รู้พี่
二号标那边有个人，对对对。
นี่ มีพี่มีพี่
ไหน เดี๋ยวผมไปหายาก่อนไอ้ตัวนู้นก่อนนะ
โอ้ยโดนอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
我这边爬，我这边爬。红个烟，我没烟，我操！一个三。
โอ้เฮียตรงนี้ไม่ตัวนี้ไม่มียา
ไอ้ชิบหาย ทางขวานะบิ๊กทางขวานะ
โอเคพี่โอเคต่อไปก่อน
อืม
什么情况？
เฮ้ยอะไรวะ
别乱跑，别乱跑，别乱跑！
ตัวนี้ไม่มียาเลย
อืม ตายแน่
ตายเป็นไร
ไอ้หือ
ผมก็ตายเหมือนกัน
ตายพี่ตายชุบได้ชุบได้พี่ชุบได้
พี่นิดเติมยาก่อน
โอ้โหไม่มีพี่ไม่มีให้เติม
อืมผมมีผมมีพี่เดี๋ยวผมชุบให้ชุบเร็วชุบเร็วชุบเร็ว
เนี่ย ยืนเน่งๆเลยนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันมีตัว
โอ้โหตะโขบไปไหนบิ๊ก
ตะขบไม่ทิ้งกับพี่ดิษบ้าไปเดี๋ยว
พี่เอ็มยี่สิบสี่เลยจอดโอ้โหแม่งเทพจริง
ตกใจหมดเมื่อกี้สโคปหาย
อืมสโคปหายได้ไงวะ
เอาที่ผมเอาที่ผม
พี่พี่สโคปอะไรพี่แจ็ค
เอาเอาตะกบสีที่ผม
อืมพี่แจ็คเอาความสามสามพี่สาม เอา เอาแป๊บนึงนะพี่นะ
ขวามีนะข้างหลัง
มีสาม
มันวิ่งมันวิ่งมันกำลังวิ่งเข้ามันกำลังวิ่งเข้า
นะพี่นึง
นี่ไงบิ๊กเน่งเน่งเน้นๆเลย
เห็นผมแล้วมั้ง
วงสี่แล้ววงสี่แล้ว
พี่แจ็คโดนไหมน่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
หน้ารถหน้าก้อนหินเลย
กำลังจะไปเฝ้าไอ้ตัวหน้า
บิ๊กเห็นว่าก้อนหินข้างหน้า
เห็นแล้วพี่ พี่แจ็ค
พี่แจ็คหินหน้าเลยพี่
พี่แจ็คพี่แจ็คแจ็คออกนี่พี่แจ็คออกนี่ ออกออกซ้ายพี่เอาเจ๊เอาแจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
พี่แจ็คโดนหลังเจอหลังอยู่
ออกซ้ายได้นะพี่แจ็คนะ โอ้โห
โอ้โหพี่แจ็คระเบิดหลุดมือ
สัตว์เอ้ย
โอ้โหหลังอีกโอ้โห
โดนเอ ดับเบิลยู
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยใครมันยิงหัวกูวะเนี่ย
ระเบิดหลุดมือ โอ้โห
เออ
อืม จบเลย
กะว่ามึงโดนแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ